ร่นเร่หารักแท้จากขอบฟ้าตอนที่22มือวิเศษเว้นเครืสิงดูดเลือดพิษที่แขนขวาของเจอจูซูอย่างหมดจดจัดการแผนนั้นด้วยความคล่องแคล่วพักหนึ่งก่อนคลายจุดให้หยิบยากวัดเล็กออกมาจากอกเสือ้อเทยาออกมา2เม็ดยัดใส่ปากตนเอง1เม็ด ถืออีกเม็ดหนึ่งไว้ในมือครี่ยิ้มสดใสก็น่าทรงไปที่ริมฝีปากเจอจูซูดดวนน้ำเสียงละมกหยาบโลด اش, ว่าอ้าวอาชว์อาปากเร็วเก้าอ้าจะเข้าไปในเจ้าแล้วโจจูซูมองอีกฝ่ายลุกสีหน้าไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเบิน้นเคสิงวบคุมอารมณ์ได้ดีเยี่ยม ยังคงยิ้มสดใสดังแสงพระอาทิตย์แม้สายตาอีกฝ่าจะกลายเป็นเหล็กหมาดก็ไม่อาจทิ่มหนังหน้าที่หนาราวกับกำแพงเมืองของเขาให้เละได้เขายังกวาดสายตามองไปทางจางชิงหลิงแวบหนึ่งอย่างมีเลไหในลึกซึ้งตั้งใจลดเสียงเบาๆเห็นก็เห็นมาแล้วจบกระจบมาแล้วเจ้ายัางจะเขินอันใดอีกเล่าเจาจูซูยกมือขึ้นรับยาเม็ดมาและเดินหน้าต่อไปโดยไม่เหลียวหลัง ตอนนี้เองม่นเคสิงได้กักมือเรียกจางเชิงหลิงที่งงเป็นไก่ตาแตกเอออย่างอารมณ์ดียิ่งอาจารย์เจ้าอุสารเลิกหนีแล้วยังไม่รีบตามมาอีกหรือขณะนี้ฟ้าใกล้จะมืดแล้วจางเชิงหลิงถูกเมงปองพิษตัวนั้นล่อออกมาจากงานชมนมภผู้กล้าต้องถิงไม่รู้ตนเองออกมาไกลแค่ไหนและไม่รู้จริงๆว่าตนเองอยู่ที่ใด ชวนให้รู้สึกเกินไม่เข้าคายไม่ออกยิ่งนักเจ้าจะสููออกไปข้างนอกพักหนึ่งไม่นานก็หิ้วกระต่ายป่าตัวใหญ่กลับมาสองสามตัวถึงปากจะไม่พูดอะไรแต่ก็ยังเอาสเสบียงมาเผื่ออีกสองคนด้วยวเบิ้ลเคสิงยิ้มกลิ่มบอกกระจังเฉิงหลิงเจ้ารู้หรือไม่คนนี้น่ารัก เป็นที่สองบนโลกนี้เป็นเช่นไรจางเฉิงหลิงเงยหน้ามองเขารู้สึกว่าถึงแม้อาจารย์จะรับบาดเจ็บแต่ชานี้กลับหยุดเขาไว้ได้โดยไม่เป็นแรงแม้แต่น้อยเห็นได้ชัดว่าเขามีวรยุทธ์สูงส่งอีกทั้งเป็นคนบ้าบอไม่มากก็น้อย จึงต้องยำเกรงเขามากกว่าเดิมจางเชิงริ้งสายหน้าเกเงียบอย่างคล้อยตามเบิ้นก็สิงจึงบอกว่าคนที่ปากแข็งแต่ใจอ่อนอย่างไรเล่าเจ้าแล้วเจ้ารู้หรือไม่พ้าคนที่น่ารักที่สุดบนโลกใบน,นี้เป็นเช่นไรเบิ้นคือเจ้าจูซูที่ผ่าห้องกระตายป่าพวกนั้นเรียบร้อยพอเย็นดังนัง้นก็กวาดสายตายเย็นจะแยกมองเว่นเ้นกอสิงกรรมชับว่า อย่ามวัวแต่พูดไรสระอยู่ตรงนั้นไปเก็บฟืนมาสิเว้นก็ะสิงตอบรับด้วยความปราบรื่มใจก่อนจะหมุนตัวออกไปเหลือเห็นจังเชิงหลิงยังมองตนอยู่ด้วยสายตาเหลือเชื่อรักคนสับสนยังเนึกว่าเด็กคนนี้ช่างมีความอยากรู้อยากเห็นและมีความฝ่ายรู้สูงนักจึงอธิบายประหนึ่งคนที่ชอบสอนผู้อ,อื่นว่าก็คือคนปากแข็งใจอ่อ,อนและเอวคอดขาเรียวยาว ในยินเพียงโจจูสูพูดต่อเสียงเรียบเจ้าหนูอย่ากไปฟังเขาชมตนเอง จางชังหลิงมองไปทางเจอจูซูได้สายตาลังเลอีกครั้งในใจสับสนหรือว่าตนจะเข้าใจผิดไปแต่เห็นอยู่ว่าคนที่ท่านผู้นี้พูดถึงก็คือเจอจูซูกล่าวตอบว่าอยู่ห่างเขาไว้หน่อยเขาเป็นวัวแก่ที่อยากกินยญ้อ่อนเมื่อเสิงสะดุดใบแห้งไม้แห้งจนเซหันมาวองได้ท่าทางครับข้องใจอาชวีจะทําให้ข้ารู้สึกผิดบาปเรือเกินเจจูซู ชี้ศพของกระตายป่าสองสามตัวขณะบอกถ้าเจ้ายังไม่ไปเก็บปืนอีกข้าจะพาท้องเจ้าพร้อมกับน้องๆสามตัวนี้เว่นเคอสิงสะดุ้งโยงรีบกุมท้องวิ่งออกไปดุดกระต่ายที่ระวังระวเต็มที่โจจูซูออกไปล้างมือที่ลำธารสายเล็กเขารู้สึกประมาช่อบคนจึงเอาแขนเสือ้อถูกฉีกไปกว่าครึ่งหอดตัวสัมผัส จากคริมที่ปากเบิ้ลก็สิงราวกับยางปิดอยู่บนแขนเมื่อครู่นี้เขารู้สึกได้ เห็นหลังจากที่คนพนั้นดูดเลือดพิษเสร็จแล้วยังถึงขั้นเลียบาดแผลเขาด้วยเขาเลยเดือดจัดขึ้นมาเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายต้องจงใจเป็นแน่โจจูซูกระชากหน้ากากหนังุรย์ออกด้วยความเจ็บแ้นให้โยนทิ้งลงน้ำส่งๆมนันนว่าตนเองจะสามารถทําให้บรุษนิยมชมช,มชอบอยิ้วถึงขนาดกินไม่เลือกได้ชนี้ชอบอย่างออกหน้าออกตาป่านี้ชอบจนกระสานไม่เลือกที่ได้ถึงเพียงนี้เขาอยู่มาตั้งหลายปีก็เพิ่งจะรู้จักคนแปลกประหลาดที่ลง ตนเองแบบปิดๆเช่นนี้เหมือนกันพอเกาหันหน้าไปจางเชิงหญิงจะได้เห็นใบหน้าคุ้นเคยนั้นอีกครั้งร้องด้วยความประหลาดใจระคนยนินดีอาจารย์ทำอย่างกบว่าเพิ่งจะจำเขาได้มาวนอ้อมหลังเขาไปมาเยี่ยงลูกสุนัขอีกทั้งเหมือนกลัวจะทำให้เขารำคาญจึงคอรักษาระยะห่างประหนึ่งไว้อย่างระมัดระวัง โจจูซูจำเลืองมองเด็กชายด้วยหางตารู้สึกแจอ่อนขึ้นมาแล้วจึงปากมือเรียกเดหนุ่มมานีสิจางจึงหนิขยับไปตร,รงหน้าเขาอย่างดีอกดีใจเรียกอย่างประจบว่าอาจารย์โจจูซูคิดแล้วบอกด้วยฝีเท้าของเจ้าเกรงวันวันนี้คงกลับไปไม่ทันต้องค้างแรมข้างนอกหนึ่งเกินผู้นิ่าเช้าข้าควอยส่งเจ้ากลับไปหาจอมหยุดเจ้า เบลตาจางชังหนิงหมดลงในพริบตาเด็กชายไม่เอ่ยสิ่งใดแค่มองปลายรองเท้าตนเองด้วยท่าทางเศร้าสลดเจชุจ,จูเป็นพวกแพ้ทางไม้นวมมาแต่ไหนแต่ไรทนไม่ได้สุดก็คือไม้หนีจึงได้แต่กระแอมที่หนึ่งแรกหมดคิ้วถามว่านี่เจ้าทำอะไรจางชังหนิงยังก้มหน้าอยู่เอ่ยตอบเสียงตามขอรับ จากนั้นก็ไม่ส่งเสียงอีกทำเพียงแอบเหลือบมองโจจูซูเป็นครั้งคราวพอถูกจับได้กร็รีบตวัดสายตาไปได้อื่ทำปากยื่อกระพริบตาปริปรบน้ำตาหนึ่งหยดเกาะบนแผ่ขนตายาวโจวจูซูพิงต้นไม้ต้นหนึ่งย่อนก้นลงนั่งรู้ว่าคนทำอย่างไรกับเจ้าเด็กนี้ดีและไม่รู้ดีว่าเป็นเพราะจำยุดเจ้าอีเซนไม่มีลูกสาวหรือไม่จึงเลี้ยงลูกชายเยี่ยงสตรีออก ออกมาจนอีกฝ่ายออกมาเป็นเช่นนี้ชายหนุ่มชายหนุ่มแซงทําเป็นราําคาญนิ้วหน้าสั่งเสียงเข้มยืนตัวตรงเงยหน้าขึ้นจ้างจึงหลิงตัวสั่นยืนให้ตรองและเงยหน้าพอเงยหน้าขึ้นมาก็าจะดูไม่เป็นไรหากจดน้ําตาเก่งไปเก้งมาในขอบตาพันร่วงโปรโจจูสูเห็นแล้วหงุดหงิดเหลือทนทอดเสียงอ่อนลงเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัวเจ้าเช็ดน้ําตาให้กเกลี้ยยังเป็นลูกู้ชายอยู่หรือไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอันใดใหญ่ต้องถึงขั้นร้องไห้ กางเฉงเหลิงเช็ดหน้าแรงแรงทว่ายัางเช็ดไม่เครียงก็ยิ่งรู้สึกขับแขนใจขึ้นมามากกว่าเดิมยิ่งเช็ดน้ำตาก,ก็ยิ่งไหลสุดท้ายกลั้นไวไม่อยู่เอ่ยด้เสียงเอกอื้นข,ขาดขาดแลหายว่าอาจารย์คะคะําไม่ไม่ได้ร้องไห้บ่อยบอค่าค่าแค่เห็นท่านเห็นท่านเลยถึงได้รู้สึก อัดอั้นตันใจค่าเจ้าจะสูงหุดเหยีดจนหัวแทบระเบิดไม่อยากสบตากระเด็กชายอีกฝืนทำหน้าเฉยเมยเอาไว้พร้อมกับเบนสายตาไปทางอื่นขณาดนี้เองว่นเขาสิงหอบของที่ใช้สำหรับจุดไฟกระดับมาแล้วหนึ่งกองเพราะเหตุการณ์เข้าก็ชะงักไปเป็นอันดับแรกท้องฟ้ามืดสนิทแสงณเส้นขอบฟ้าค่อยๆลับหายไปทางด้านตะวันตก เป็นสีขี้เท่าอึมครึมทั้งแถบดาประจำเมืองแคว้นตัวเหนือยอดหมายลมดาตรีเริ่มพัดเวยความเย็นแผ่ไปทั่วไพศารเว่นเขสิงไม่ได้กล่าวอะไรก็เ,เหลาไม้สองสามก้านจุดไฟเอากระต่ายป่าได้โจสูเตรียมไว้เสร็จสับพาดลงไป ย่างจางจะเย็นพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปปาก็คนเพลงพื้นบ้านแบบไม่มีทํานองฟังแลค่อนข้างพเพลิดเพลินคล้ายเพลงสิบแปดรูปคำไอยุกมือกำไอ้กํมมือก้อยไอยุกไอก้อยจะได้ว่าสันยุบ่นวยุบแขนยุบขายุบไปยุบมาเปปะใส่ก้นใหญ่ๆ ซึ่งเข้ากับตนเองมากโจจูซูนั่งไม่พูดไม่จาอยู่อีกด้านงอขาข้างหนึ่งขึ้นมาวางแขนบนเข่าเลยมีจางเชิงริงก้านเสียงเซื่อนสุดชีวิตอยู่ไม่ไกลสุดชีวิตอยู่ไม่ไกลผ่านไปครู่ใหญ่เนื้อกระสวงกลิ่มหอมชุยจนท้องจางชิงหญิงร้องดังดวุหน้าเล็กของเด็กชายเป็นสีแดงเวิน้นก็สิงได้หดราะขนาดเหลือบมองเจ้าหนูแวบ,บหนึ่ง ต้องรออีกหน่อยย่างย่าง,งไม่ทั่วเลยจางจางหนึ่งไปยักหน้ายอย่างว่าง่ายเว้นเกิดสิงรู้สึกว่าเด็กคนนี้ว่าง่ายกว,ว่าลูกลูกกระต่ายเสียอีกจากนั้นหันไปบอกเจอจูซูว่านี่ข้าวันนทะถ้าเขาอยากไปกับเจ้าเช่าให้เขาไปด้วยเธอหากเจ้าไม่เอ็นดูเขาจะช่วยเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยเหตุใดหรือเจอจูซูยืนขึ้นช้าช้าขยับเข้ามาใกล้เอาสองมืออ้างกองไฟจุดชีพจรแล้ให้จุดตรงหน้าเรื่ เพิ่มปวดหนึบขึ้นมาทําให้เขาชักจะหนาวแล้วว้นเขาสิงแตะปลายรองเท้าอีกฝ่ายที่หนึ่งข้าถามเจ้าอยู่นะโจจะซื้อยังคงเอ่ยเนิบหน้าว่าข้ายินดี ตอนใดน,นั้นจางเฉิงหลิงก็เอ่ยขึ้นในเสียงเขามีความแหบแ้งและสั่นเกลือเล็กน้อยอาจารย์อย่าเอาข้าไปด้วยดีกว่ากรับข้าเป็นตัวภาระคนมากมายอยากจะฆ่าข้าวิวิวิวชายุดค่าก็ไม่ได้เรื่องมีนำซ้ำยังทำให้อาจารย์พลอยบาดเจ็บไปด้วยเบิ้ลก็สิงปรบับไม่เป็นไรหรอกเขาเนื้อหยาบหนังหนา เจ้าจะถึงตาใส่คาดทำไมคนอื่นเขามีหนังกันแค่ชั้นเดียวเจ้าหอตอนเองเป็นขนมบ้าจ่างทั้งวี่ทั้งวันมีแค่ชั้นเดียวยังไม่พอวันนี้ถึงกับแปะทับอีกชั้น พอเห็นจางชึงหลิงตะนึงงานเว่้นก็าสิ่งก็ยังอธิบายอย่างใจเย็นว่าเจ้าดูแขนเขาสิใต้ข้อมือกัะเนือข้อเือเป็นสองสีใช่หรือไม่อาจารย์เจ้าทำตัวลับๆล่อๆจนกระทั่งวันนี้ยังไม่ยอมเปิดเผยกับข้าอย่างจริงใจเลยเจอจูซูครานจะสนใจเขาดึงมือฉิกน้องกระต่ายที่กำลังย่างอยู่นั้นมาใส่ปากชิ้นหนึ่งแล้วค่อยๆเขียว พอจะไปฉีกมาอีกชิ้นหนึ่งวันก็เสียงกลับเอากระต่ายย่างหลบอย่างรู้ทันพูดได้ท่าทางรางเกียจเจ้าเป็นผีอดตายกับชาติมาเกิดหรือไรนะ้ำมันยังออกไม่ท้วนเลยนะเจอจุซูกรีนกระต่าย อย่ากระตายย่างอย่างไม่รีบไม่ร้อนมองเกาพร้อมเอ่ยว่าแล้วเจ้าเป็นสตรีกับชาติมาเกิดหรือไรทั้งตัวมีกลิ่นเครื่องประเทียนเพียวพกผ้าเช็ดหน้าย,ยังไม่พอปากยังพุ่นร่ำไรเช่นนี้อีกอะไรจะพูดไรสาระได้มากมายถึงเพียงนี้ วันก็สิงจึงสงบปากสงบคำครูต่อมากระต่ายก็ย่างเสร็จแล้วเนื้อหนังสีทองอารามกรอบนอกนุ่มในโจโูเรียกจาเชิงหลิงมาชายตัวโตสองคนกับเด็กอีกหนึ่งไม่มีผู้ใดเกรงใจกันทั้งนั้นหิวโซกันมาทั้งวันรีบเคียวรีบเกินอย่างตะกะตะกรามโดยไม่พูดไม่จาขณะที่มองหน้ากันไม่นานนักกระต่ายปลาตัวอวว้วนอ้วนสองสามตัวก็กลายเป็นกรองกระดูกสะอาดสั้นหนึ่งกอง หลังจากกินดื่มจนอิ่มแปรแล้วทั้งสามคนก็ผิงไฟอยู่ข้างกองไฟโจจูซูหลับตาพักผ่อนพิงอยู่อีกด้านหนึ่งมันก็สิงถามจางเฉิงหลิงว่าเหตุใดวิชายุทดเจ้าถึงไม่ได้เรื่องเพราะเจ้าไม่เคยสอนเจ้าหรือ จังจังหลิงบอกเสียงเบาว่าเคยสอนขอรับเพียงแต่ค่าหัวทึบอีกทั้งไม่ขยันส่วนใหญ่ก็จําไม่ได้แล้วเมื่อเคสิงกินแล้วใส่หัวตอนเด็กๆขณะที่พ่อข้าสอนวิชายุทธข้าก็ไม่ขยันเหมือนกันพอกันกับเจา้าแต่หัวข้าไม่ปล่อยทึบ โจจูซูที่อยู่ข้างๆไม่ได้ลืมตาแต่พอยินเช่นนั้นก็อดเข็นเรระไม่ได้เวิ้ก็สิงไม่สนใจเขาสำหรัจังชึิงนหลี้ตั้งแต่หัวจดเท้ารอบหนึ่งเอ่ยถามเลยล่ะว่าเจ้าอยากเรียนวิทยายุทธหรือไม่จังเฉิงเหลียงเงยหน้าฝับมองเขามองคนถามตาขาวสายตานั้นร้อนแรงจนทําให้เวิ้ลก็สิงเชงักเขาไม่ได้เห็นสายตาย,ยึดมั่นเปิดเผยและกระหายอย่างไม่สนใจทุกสิ่งเช่นนี้มานานมากแล้ว จึงอดพูดขึ้นไม่ได้ว่านี่เจ้าหนูเหตุใดพอได้ยินที่ถามแล้ถึงทัาตัวดุดหมาป่าหิวโซเลยเล่าจางจงเลิงลุกคุกเข่าลงทันทีผู้เอาโซช่วยชนะคั้นด้วยเถิดขอรับอย่าให้ข้าทำสิ่งใดก็ได้ทั้งนั้น เว้นกระสิงโลบจมูกและกระแอมไดหนึ่งดูเจ้าพูดเข้าสี่ข้าไม่สนใจเด็กอย่างเจ้าหระเปรียวไฟสะท้อนสีแดงบนดวงหน้าของเด็กชายใบหน้าซึ่งแฝงความเป็นเด็กนั้นมีสีหน้าหนักแน่นที่อธิบายไม่ได้ทับอยู่อีกหนึ่งชั้นแต่หากเชื่อไปด้วยความเปราะบางและความเว้าหวอนตามประสาเด็ก พิ่นคสิงทุกเขาจ้องอยู่พักหนึ่งมีปฏิกิริยาเดียวกันกับเจอจูซสูทุกประการชายหนุ่มเลื่อนสายตาออกด้วยความประมาเขาลังเลชั่วครู่ก่อนจะถอนหายใจได้ลุกขึ้นปัดดินที่ติดตัวออกหยิบกิ่งไม้ความยาวหนึ่งชื้ขึ้นมากิ่งหนึ่งปากก็บอก ai, ได้ได้ข้าสอนเจ้าสองสางกระบวนท่าตั้งใจดูให้ดีนะไม่มีรอบสองนี่คือฝ่ามือหั่นกัญชาเริ่มแรกด้วยการเด็ดกัญชามาตากให้แห้งแล้วก็พอแห้งแล้วก็จัดการซอยซอย ซอยๆสับๆๆับอ้าวคนละเรื่องแล้ว วันนี้วันที่9ก้ามิถุนายนปลดล็อกกัญชาแห่งชาตินะครับหลวงโนอ่านเรื่องนี้เป็นรอบที่สเนื่องจากว่าตอนนี้มันหายไปกล่าวจบเริ่มสาธิตทีรักะบวนท่าอย่างมีแบบแผนชา้ชาช้าให้ดูจางจึง,จงหลิงกระพริบตามไม่ลองดูตั้งแต่ต้นจนจบลุกขึ้นมาฝึกตามเขาไม่ใช่เด็กที่เฉลียวฉลาดจริงอย่างว่าดั่นและแม้ว่นก็สิ่งจะพูดว่าสอนรอบเดียวแต่สุดท้ายยังอดแก้ไขท่าทางให้ไม่ได้พร้อมทั้งอธิบายเขาฟังอย่างละเอียด จางเชิงหลิงมองชนุมตาเป็นประกายวาววับตป่นเต้นจนเสียงเริ่มสั่นเอ่ยซ้ำๆว่าขอบุญผู้อวโสขอบุญผู้อวโส เห็นชั้นว่าเวิ้นเขาสิงก็ไม่เคยรับการขอบคุณอย่างอบอุ่นเช่นนี้จากผู้อื่นมาก่อนถึงได้สามรวมกิริยาท่าทางแบบที่นานทีจะเห็นกลางดึกแทบจะผ่านไปเช่นนี้จังเชิงหลิงคล้ายยังไม่เหนื่อยเลยสักนิดยังคงทําท่าทางทําท่าทําทางอยู่ข้างข้างะนาเวินเขาสิงนั่งเงียบอยู่ด้านหน้า ใบหน้าปราศจากรอยยิ้มเหมือนกระังคุนครึ่งคิดบางสิ่งโย่ท่านใดนั้นเจอจูซูที่คล้ายหลับไปนานแล้วก็ถามขึ้นเจ้าแซ่วนหวนโรอีหัดทิพในตอนนั้นเป็นอะไรกับเจ้าเจ้าแซวนหวนโรอี้หัดทิพหัดทิพหวนโรอีในตอนนั้นเป็นอะไรกับเจ้าเว้นเขา,าสิ่งขึ้นว่าไปทั้งตัวผ่านไปครูอย่างได้ตอบเสียงตามเป็นพ่อข้าเองเจจูซูเบิกตากว้างจ้องเงาด้านข้างของอีฝ่ายพักหนึ่งพร้อม เอ่ยด้วยน้บเสียงจริงจังขึ้นไม่น้อยได้ยินมานานว่าผู้เสวนรูอี้หัดวิเศษเป็นคนจิตใจอรีหลายปีก่อนสมัยที่ถือกระบี่จันทรศาสตร์ท่องยุทธภพจากหุบเขาเทหมอเทเวลาอันลึกลับกับผู้เป็นพันรรยาได้ช่วเหลือผู้คนนับไปท่วนต่อมาเมื่อกลับมันเกิดใช้สันโดษด,ด้วยกันจากนั้นไม่มีใดรรู้ว่าผู้ท่านไปที่ใดท่านเป็นพ่อของเจ้าในเองขออภัยที่เสียมาลย่านแล้ว จบตอนที่22่ครับ